สวัสดีฮะแฟนๆ Tattoo Brothers สักแต่พูด อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ความชอบของผมเนี่ยตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่เริ่มทำช่องนี้ Tattoo Brothers สักแต่พูดเนี่ยผมบอกไว้แล้วสิ่งที่ผมชอบมากก็คือ 1 รอยสักแน่นอนอยู่แล้ว 2 มอเตอร์ไซค์นั่นเอง และวันนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะมีคอนเทนต์ใหม่ และมีชื่อว่าสักแต่ขี่ plus โอ้โหเฮ้ย นี่แหละเซอร์ไพรส์ของเราตั้งแต่คลิปแรกนั่นเอง ผมจะเกริ่นให้ก่อนนะฮะ คือตัวผมเองเนี่ย ตอนนี้ผมอยากจะหา big scooter สักคันหนึ่งที่สามารถตอบโจทย์ผมได้จำได้เลยครั้งนั้นไปงานมอเตอร์โชว์แล้วผมก็เห็นเจ้าตัว forza 350 เนี่ย ที่เขาบอกว่ามันเป็นเทคโนโลยีใหม่ในเรื่องของเครื่องยนต์เขาที่มีชื่อว่า esp+ 4 วาล์วนั่นเอง แล้วผมก็คิดนะว่าเอ๊ะถ้าเราจะเจาะเรื่องของมอเตอร์ไซค์เนี่ย โดยเฉพาะเจ้า forza 350 เนี่ย แบบเจาะลึกชัดเจน ต้องคนนี้เลยฮะ จอห์นไรเดอร์
ครับผม สวัสดีทุกคนครับสวัสดีคร้ับ
โอ รู้จักกันมาเนี่ยผมว่าต้องมีประมาณเกือบ10 ปีนะครับ
ครับผม
แล้วก็ผมบอกก็เลยว่าตอนที่ผมอ่ะกำลังจะหาค้นหาเรื่องราวของ forza 350 เนี่ย ผมเข้าไปช่องคุณก่อนเลย ออกมาอย่างแรกยังไม่ได้กลับบ้านเลยนะ ไปแต่งรถเลย
ไปรื้อดูว่ามันมีอะไรแตกต่างกันบ้าง เขาบอกว่ามีในเรื่องของระบบ ESP Plus ระบบของเขามันเป็นอย่างไร
ใช่ไง
ก็เลยรู้หมดแล้วว่ามันดี
เนี่ยผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยยังไงต้องจอห์นไรเดอร์อย่างหล่อเลยสีนี่คือสีที่อยากได้อยู่แล้วดำด้านอย่างเงี้ย
ดำด้าน matte black
ใช่ทีนี้อย่างนี้ภารกิจของเรานิดนึงจอห์นสักด้วย
ครับผม
แล้วผมทราบมาเนี่ยว่าคุณเนี่ยสักกับพี่ออสดีวายอิง
ใช่
วันนี้คุณจะพาผมไปเที่ยวไหนฮะ
ตอนนี้ช่างออส DY Ing ก็เปิดสาขานะครับ ใหม่ๆล่าสุดเลยก็คือที่ช่างช่วยแถวนี้แหละ เราก็เลยนัดกันตรงนี้ตรงกลางเลย
ก็วันนี้ก็จะมีโอกาสไปคุยกับช่างออส DY Ink รวมถึงเปิดคอนเทนต์คลิปแรกของเราเนี่ยสักแต่ขี่ plus เนี่ยก็นี่แหละเราจะมาเจาะลึกในเรื่องของเจ้าตัว forza 350 แล้วก็เครื่องยนต์ที่เขามีชื่อว่า esp+ 4 วาล์วเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่ามันจะลื่นขึ้นและแรงขึ้นยังไง
ผม
แล้วมันจะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนในเมืองอย่างผมหรือเปล่าที่สามารถจะออกต่างจังหวัดได้ด้วย
ได้เลย ได้เอาไปว่าเดี๋ยวเราไปขี่กันก่อนเลยนะถึงช่างช่วยแล้วค่อยว่ากัน
ไป
โอเคไป
ไปเลย
เป็นไง
เจ๋งมากเลยว่ะจอ
บอกแล้ว
เออ
ง่ายๆเลยคือตอนนี้ต้องบอกว่าจากเดิมที่เคยเป็น Forza 300 เนี่ย
เออ
พอมาเป็น Forza 350 เนี่ยอารมณ์เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยน
เออ
แรงขึ้นขี่ดีขึ้นสนุกขึ้น
คือหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยรูปลักษณ์ภายนอกคล้ายๆของเดิมแต่จริงๆแล้วแม่งคือแบบ all new เลยนะ
มันคือ all new แต่ว่าฝากไว้นิดนึงนะครับเวลาที่เราจะขี่รถกันนะครับขับขี่ปลอดภัยสวมหมวกกันน็อกทุกครั้งนะครับโดยเฉพาะสังคมหัวแข็งที่ทาง Honda เนี่ยเน้นย้ำมาเลย
ตั้งแต่ขี่มานะ Big Scooter นี่คือ Big Scooter ที่ผมมีความรู้สึกว่าผมแม่งเซอร์ไพรส์มากอ่ะไอ้เครื่อง ESP Plus 4 วาล์วตัวเนี้ย คือแม่งเจ๋งจริงๆว่ะจอน
ใช่
บอกความลับให้ผมรู้ได้ยังว่าทำไมมันถึงแตกต่างจากตัว300ขนาดเนี้ย
คืออย่างนี้ตอนนี้เนี่ยที่เราขี่กันอยู่เนี่ยจากเครื่อง300มันถูกขยายบล็อกมาให้เป็น350
เออ
ซีซี
อ่า
แน่นอนว่า ซีซีมันสูงขึ้นมันต้องแรงขึ้นอยู่แล้วแต่จริงๆแล้วเนี่ยทาง
อ่า อ่า
Honda เนี่ยเขาบอกว่า ESP Plus คือในเรื่องของการนำเอาเทคโนโลยีต่างๆเอามาใส่ลงไปในเครื่องยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของตัวกระบอกสูบเนี่ยของเดิมเนี่ยก็คือ72ลูกประมาณ72 ของใหม่เนี่ยคือ 77เยอะกว่ากัน5มิลแล้วยังไม่พอในเรื่องของช่วงชักของเดิมเนี่ยก็คือประมาณ68
อ่าอ่า โอ้ เออ อ่า ทำไมความรู้สึกอะความไหลลื่นมันทำไมแม่งโคตร smooth เลยวะ
ตัว piston oil jet ที่เป็นลักษณะของตัวหัวฉีดน้ำมันเครื่องเนี่ยที่อยู่บริเวณด้านล่างของลูกสูบ
อ่า
เวลาที่มันทำงานเนี่ยมันจะฉีดน้ำมันเครื่องดันขึ้นมาที่บริเวณลูกทำให้ลูกสูบของเราเนี่ยมันลื่นขึ้นแล้วก็ไม่ร้อน
อืม อ่า
ที่สำคัญเมื่อกี้เนี่ยนึกได้เลยมันมีคำอีกคำหนึ่งที่จริงๆแล้ว Honda ไม่ค่อยได้พูดถึงลูกสูบของเขาเนี่ยมีการเคลือบสารที่ชื่อว่าโมลิบดีนัมสารหล่อลื่น
เออ
ทำให้ลูกเนี่ยไม่ร้อนไม่ติด
อืม
มันเลยลื่นขึ้น
คือเป็นสารที่พิเศษปกติเขาก็มีเคลือบแหละแต่เนี่ยเป็นสารที่แม่งพิเศษโดยเฉพาะเลย
ถูกต้องทำให้มันลื่นขึ้น
อ่าโอเค
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยจะเห็นได้ว่าใช้ความเร็วสูงเนี่ยก็ไม่เห็นสั่น
เออทำไมอ่ะ
ไม่มีกระตุกกระตุกกระตุกเลย
เออ
มันมีอีก2อย่าง
ครับ
ตัวที่1ก็คือว่ามีการออกแบบในเรื่องของตัว balancer เวลาที่ลูกสูบทำงานเร็ว balancer จะคอยทำหน้าที่ในการควบคุมข้อเหวี่ยง
ไอตัวนี้เขาบอกใน Goldwing ก็มีนี่มันเป็นเทคโนโล่ยีที่มาจากไอตัว
ใช
Big Bike CC เยอะของเขาเลยนะ
ถูกต้องถูกต้อง
และไอที่ผมอ่ะพอศึกษามาคร่าวๆอ่ะคือแม่งฉีดไปตรงจุดเลยจุดที่แม่งคือแบบฉีดไปปุ๊บมันจะทำให้มันไหลขึ้นลื่นขึ้นและอย่างที่คุณบอกแม่งไม่ร้อน
ตรงจุดเลย ถูกต้อง ถูกต้อง
เฮ้ยแม่ง work จริงว่ะ
ถูกต้องในเรื่องของความปลอดภัยยังมีในเรื่องของการใส่ตัวของตัวดักน้ำมันเครื่องเนี่ยอีก2จุด
อืม อ่าอ่า
ทำให้การหมุนเวียนของน้ำมันเครื่องเนี่ยมัน flow ได้ดีมากขึ้น
โอเคเออ
ทั้งหมดเลยเนี่ยมันถูกควบคุมด้วยในเรื่องของตัวสมองกลกล่อง
เออ
ECU ตัวใหม่
เออ
ซึ่งแรงด้วยประหยัดด้วย
หลายๆคนอาจจะคิดว่าตัว300กับตัวเนี้ยมันก็ไม่น่าต่างกันเยอะมาก
โอ้ต่างกันเยอะอีกอย่างหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ย want เลย need เลย
เออ
คือของเดิมเนี่ยตัว300เนี่ยมันจะมีในเรื่องของตัว หม้อน้ำที่อยู่ภายในบล็อกด้านใน
อ่า เออ
มันก็เลยเกิดความร้อนสะสม
ครับ
บางคันอาจจะเกิดปัญหาในเรื่องของขี่ไปแล้วความร้อนขึ้น แต่ว่าณขณะนี้เนี่ยตัว 350 ใหม่เนี่ยมีการย้ายหม้อน้ำมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้า
เออ เออ เออ
พอมันอยู่ด้านหน้าปั๊บก็กลายเป็นว่าในเรื่องของตัวความร้อนเนี่ยอัดเข้ามาเต็มๆมันก็เลยเย็น
อืม และอีกอย่างหนึ่งนะที่ผมทราบมานะอันนี้เราไม่พูดถึงที่เอาไปแต่งนะเขาบอกว่าตัว Big Scooter ตัวเนี้ยเป็นรุ่นเดียวอ่ะที่ไมล์มีเท่าไหร่มันไปวิ่งได้ถึงไมล์ถึงจุด
ผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าใครที่ซื้อมาแล้วไปกดลองเนี่ย
เออ เออ เออ
ไม่มี1 160 160 มันก็ตีถึง
เออ เออ
160
เออเฮ้ยแล้วอย่างที่คุณบอกอ่ะไอ้คันเนี้ยเอาจริงนะแม่งโคตรหล่อเลย
ใช่
แล้วแม่งแรงด้วย
ใช่
คุณเปลี่ยนอะไรปรับเปลี่ยนอะไรเยอะปะ
เยอะเยอะมากคือต้องบอกกันว่าจริง
เออ
ๆ แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะของเครื่อง standard เนี่ยมันก็แรงอยู่แล้ว
เออ
มันกินชาวบ้านเข้าไปแล้ว แต่ด้วยความที่ว่าเราทำในเรื่องของคอนเทนต์มันจะเป็นเรื่องของการทำให้มันแรงขึ้น
เออ อ่า
เพื่อให้คนที่รับชมทางบ้านเนี่ยทำต่อยอดได้
อ่า
เปลี่ยนแค่ชุดชามชุดเม็ดก็แรงแล้ว แต่ว่าอันนี้คือทำลูกทำเสื้อทำฝาด้วยแรงขึ้นไปอีก
เออ
เอางี้ดีเจปอ Lamborghini Aventador
เออ
0ถึง 100 วิ่งอยู่ประมาณ
อ่ะ
3.4 วิ
0 ถึง 100 3.4 วิ
รถคันนี้ Forza 400
เออ
0ถึง100
เออ
3 วิ
อ่ะผมขอนอกจากตัว ESP Plus 4 วาล์วเนี่ยนะ ผมโอเคแล้ว happy มาก มาดูอุปกรณ์เสริมภายนอกกันบ้าง
คือต้องบอกอย่างนี้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยตัวของ Forza 350 ตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าดูเผินๆเนี่ยคือจะเหมือนคล้ายๆของเดิม
อ่า
แต่จริง
ครับ
ๆ แล้วเนี่ยมันมีในเรื่องของการเพิ่มเติมมากขึ้น เช่นในเรื่องของตัวหน้าไฟด้านหน้าก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเรื่องของการ
อืม ครับ
setting โช้คอัพก็มีการเปลี่ยนแปลงหรือแม้กระทั่งในเรื่องของที่หลายๆคนไม่ทราบก็คือมุม
อ่า
toe หรือว่ามุมล้อเนี่ยนะครับมันถูกออกแบบมาให้ยาวมากขึ้นทำให้เกาะถนนมากขึ้น
อ่า อะไรช่องดักลมตรงนี้เขาบอกว่าเวลาขี่เร็วมันจะช่วยกดให้รถแม่ง
ถูกต้องถูกต้องก็คือเนี่ยจะมีช่องดักลมซึ่งตัวเก่าไม่มี
อ่า
350 มี
คือหล่อขึ้นด้วยแล้วมันได้ใช้ประโยชน์จริง ๆ ด้วย
ในราคา170,000กว่า
350 ซีซีในราคานี้ และมีไอ้ระบบนี่ความปลอดภัยเขาบอกความเร็วนะ พอเกิน 50 ปุ๊บถ้าเบรกกระทันหันปุ๊บไฟแม่งกระพริบให้เหมือนแบบว่า
Emergency Tail Light
เออ
เหมือนรถใหญ่เลย นี่แหละคือเทคโนโลยีที่ชื่อว่า
เออ
ESP Plus ที่ Honda เนี่ยเปลี่ยนนวัตกรรมตั้งแต่ยุคปี 2020 เนี่ยจนกระทั่งต่อเนื่องยาวๆไปเนี่ยคือเขาจะพยายามใช้ ESP Plus กับรถทุกรุ่น
เออเข้าใจแล้วเนี่ยผมเลยบอกไงว่ามันสำคัญมากนะ จริง ๆ เนี่ย มันอาจจะดูเป็นเชิงช่างอะแต่ถ้าเกิดเรารู้จริง ๆ แล้ว มันไม่ยากเลยที่จะรู้และที่สำคัญที่สุดมันช่วยมากเลยนะกับการที่เราจะซื้อรถสักคันหนึ่งอะ
ถูกต้อง
เราจะได้รู้ว่าเออเฮ้ยทำไมแม่งถึงแบบแม่งเจ๋งกว่า
ถูกต้อง
และเทคโนโลยีตอนนี้แม่งไปถึงไหนแล้วอะแล้วผมบอกให้เลยอย่างที่จอนบอกอะไอ้ Forza 350 นี้แม่งตอบโจทย์จริงว่ะ
ถูกต้องครับผม คุ้มค่า
เออ
คุ้มค่าจริง
เออ เอาไปเดี๋ยวไปลุยร้านสักกันต่อดีกว่า
ๆ ได้ได้ได้
ผมไม่ยังติดอยากคุยกับคุณเรื่องรถอยู่เลยอ่ะ
โอ้ได้ได้คือ
คือผมอ่ะเอาจริงๆอ่ะผมก็ส่วนใหญ่ผมก็จะเล่น CC สูงๆบิ๊กไบค์ที่ผ่านมาเนาะ
ครับผม
1,100 1,000 up อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยยังสงสัยอยู่เฮ้ยจริงๆนะเนี่ยอย่างตัวเครื่อง ESP Plus นะคือเครื่องมันแค่350 cc อย่างเงี้ยเฮ้ยมันไปต่างจังหวัดนี้มันได้จริงป่าวะหรือมันต้องเค้นหรือมันต้องอะไรป่าวะ
อืม ด้วยความเร็วที่จริงๆแล้วตามกฎหมายกำหนดเนี่ยเขาให้ไม่เกิน120อยู่แล้วแต่จริงๆแล้วรถมันไปได้150
เออ เออ
160
อ่า
และเป็นการแช่ได้ตลอดทางเพราะเนื่องจากว่าเครื่องยนต์ก็มาใหม่
เออ
ในเรื่องของหม้อน้ำก็มีการเปลี่ยนตำแหน่งใหม่
อ่า
ฉะนั้นปัญหาเรื่องของความร้อนไม่เกิด
ความนิ่งของรถเวลามันเจอลมปะทะเป็นไงอ่ะ
อ่าฮะ นิ่งเพราะว่าอย่าลืมว่ามันมีชิลเจอลมแรงๆก็ปิดชิลเข้าไปหัวไม่ส่ายไม่แกว่งอยู่แล้ว
อ่า อืม อืม
มันก็ขี่เพลิน
โอเค
แล้วก็ช่วงล่างของเขาเนี่ยก็คือ
โอเค
setting มาดีในระดับหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าต้องการจะเพิ่ม
เออ
performance ของนอกก็มีของไทยก็มีงบก็ไม่ถึงหมื่นก็มี
เออ เออ
ก็คุ้มแล้วสนใจอะเดสนใจอะเด
แม่ง มาก
ซื้อดิซื้อ
<laughs> เอาจริงนะ
เออ
มันโดนอยู่แล้วล่ะแต่คืออย่างคือเราอ่ะเราก็คัดมาในจุดหนึ่งละ
แล้ว อ่าฮะ
ที่เราชอบยังไม่ได้เจาะลึกเราก็เลยนี่แหละหาสาเหตุชวนจอยมาเนี่ย
ก็ได้ลองแล้วไงวันนี้เราก็ขี่กันเพลินๆสบายๆถูกไหม่ล่ะ
เออ ใช แค่นี้ก็โอเคละ
ไปซื้อไปซื้อ
นะ
อืม
ก็คือถ้าเกิดว่าใครอยากจะลองอะนะอย่างที่วันนี้เราขี่กันมาอย่างที่จอนเล่าให้ฟังเนี่ย
อืม อืม
ก็ไปเลยวิงเซ็นเตอร์ใกล้บ้านคุณ
ถูกต้องก็มีขายเลยโดยเฉพาะไปสั่งจองเอาไว้ได้ก็ได้เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าทาง
ใช่ไหม เออ
Honda เนี่ยเขาบอกว่าคนจองมาเยอะเขาก็ต้องรีบเร่งผลิต
อืม นอกจากเรื่องมอไซค์แล้วเนี่ย
อืม
ถามหน่อยนี่คุณทำช่อง
อืม
YouTube มาได้รางวัลเลยเหรอวะ
อืม ใช่ใช่รางวัลอะไร
เออ
Thailand Social Award
แล้วมันมาอยู่ดีเราได้รับรางวัลได้ไงอ่ะ
โอ้ยเขาเลือกมาจากคนที่เห็นว่าเป็นยูทูบเบอร์ที่ทรงอิทธิพล
เออ
เรื่องของ ช่องนั้นคนติดตามแล้วเห็นผลจริงๆถูกต้องสาขายานยนต์เลย
เออ คือในสาขานั้นๆไปเลย แล้วคุณแม่งได้ของมอไซค์
ใช่อันดับสอง
ถึงเป็นที่เรียบร้อยดีวายอิงโหมันเท่กว่าเดิมเพียบเลยอะ
ครับผม โอ้คนละเรื่องคนละเรื่องเออ
ที่เขาสารดูเหมือนแบบเป็นห้องแถวห้องแถวนะ
<laughs> อยู่ข้างในแหละนัดกันไปแล้ว
อ้าวโอ้
สวัสดีครับพี่
ย้อนไปดีพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาโอ้ยเย็นสบายเลย
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ในที่สุดเราก็ได้เจอกันนะครับพี่ออสครับ สวัสดีครับพี่ออส
สวัสดี ยินดีครับพี่
โอ้ โอ
ตามตัวยาก้นิดนึง
ยอย่างที่บอกไปจอนที่ไปหาพี่ออสอะ
อืม ครับผม
แล้วเสร็จปุ๊บวันนั้นแกไม่อยู่แต่ไปถ่ายมาเรียบร้อยแล้วนะที่ดีบายอิงอะแต่แกไม่อยู่พอดีไง
อืม อืมอืม อืม วันนี้เขางานเยอะ รัดตัว
นั่นแหละนั่นแหละ
งานจักรยาน
จะเปลี่ยนวงการแล้วครับ
ครับผม
เฮ้ยผมจำได้เมื่อก่อนดูพี่ออสแบบว่าดูทุ้มๆนะ
บวมบวม
ดูแบบบวมๆหน่อยอะ
พอดีช่วงนั้นเติมน้ำเยอะ
อืม
ถือโอกาสเลยจอนโชว์เลยฝีมือพี่ออส
โอ้จะดีเหรอ
ถอดเสื้อโชว์เลยถอดเสื้อโชว์เลย
จะดีเหรอ คือต้องบอกก่อนว่าจริงๆสักกับช่างออสทั้งตัวเนี่ยคือเขาคนเดียวเลยนะ
เออ เออ
มอบหมายให้เขาคนเดียวเลย
นานแล้ว
เออ
แล้วก็สักมานานแล้วนะ
นานหลายปีแล้ว
3-4 ปีแล้วนะเออ
เออเออ
ไม่เคยเห็นเหรอ
ผมว่าเห็นแวบๆเห็นมันผ่านจำได้ว่าสักรูปเมียน้อยมาก
อืม เฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่ละมีเมียคนเดียว
เอาเมียคนเดียวรักเมียมากด้วยคนนี้เออเอาโชว์ให้หน่อย
อ่า เออ อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูแป๊บหนึ่ง
ได้เลยได้เลยได้เลย
โอเคเพราะว่าเผอิญเราไปขี่มอไซค์กันมามันร้อน
มันรอ
ครับผม
biker ด้วย
เอามา
อ่ะเอาละอันนี้จะเป็นรอยที่ภูมิใจมาก รูปนี้
นี่คือรูปภรรยา
ใช่
ภรรยาสวยนะ
เหตุผลที่ภูมิใจมากเพราะเนื่องจากว่าเวลาที่เราถ่ายงานเราอะไรอย่างเงี้ย
เออ ครับ
มันจะเห็นรูปเมียเราตลอดถูกไหม
ใช่
คือมันจะเห็นตลอดแล้วเวลามันเจอกล้องเนี่ยมันจะชัดมากมันจะเป็นแบบว่าเป็นเงาสวยตามสไตล์เขาเลย
อ่า
แล้วมันเหมือนมากอันนี้คือลูกสาวตอน้ 5 ขวบก็จะเห็นได้ว่างานของแกเนี่ยจะเป็นลักษณะ
โอ โอ้น่ารักน่ารัก เออ
เงา
เออ
คือตอนแรกเนี่ยเราถามแกว่าเฮ้ยปกติแล้วเวลากรีดรอยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เจ็บไหมแกบอกว่าแกไม่ได้ทำอย่างนั้นแกใช้ในเรื่องของการแรงเงา
แกเหมือนใช้ดินสอวาดอะเอาจริงปะ
เออประมาณนั้นแหละ
ใช้เทคนิควาดรูปมาประยุกต์
เออ เออ
อันนี้คือ5 ขวบนะครับแล้วก็จะมีอีกรูปหนึ่งก็คือผมถือ
เออ เจนนี่นี่คือลูกชื่อลูกใช่ไหมอ่า
ชื่อลูกไม่ใช่ชื่อเมียน้อยนะฮะแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นงานที่เราถือคริสเราก็คิดว่าเราก็โชว์
<laughs> เออ เออ เอ้านี่นับถือศาสนาคริสต์เหรอ
คริสตัง
อ๋อเอ้ยไม่เคยรู้เลย
คาทอลิก
อ๋อโอเค
ก็เลยมีแม่พระ อันนี้ก็จะเป็นงานรูปปั้
อ๋อ เออ
นที่โรมมั้งเนาะ
ใช่
ก็ได้งานแบบนี้มา
เดี๋ยวกันนะแล้วไอตอนนั้นอะจอนมั่นใจได้ไงว่าพี่ออสจะตอบโจทย์ในเรื่องของสักโอ้ยสไตล์นี้แม่งยากนะ
อุ้ย ยากคืองี้เอาตรงๆนะไม่ได้อวยนะ
เออ เออ
คือก่อนที่เราจะสักเนื่องจากว่าเราเป็นพวกแบบหาข้อมูลเยอะเราก็มองว่าเฮ้ยเจ้านี้แบบนี้เจ้านี้แบบนี้เจ้านี้แบบนี้มีทั้งแบบแนวลายเส้นมีทั้งแบบว่าเอ้ยงานหนุมานงานพระพุทธเจ้าดูเยอะมาก
เออ อืม อืม อืม
จนกระทั่งไม่ไหวว่ะเราอยากได้แบบงานที่มันเหมือนจริงๆก็เลยมานั่งดู port เขา portfolio เขาโอ้คนนี้มันเทพว่ะการที่เราจะสักบนตัวเราเนี่ย
เออ เออ อืม
มันอยู่ตลอดชีวิต
ใช่
ถ้าเกิดว่าเราสักแบบเป็นโดเรมอนไปเนี่ยแล้วมันไม่ใช่อย่างเงี้ยมันก็เนาะ
เออ
fail
โทษนะโทษนะอันนี้คือไม่ได้อะไรนะถ้าอยู่ดีเลิกกับเมียทำไงวะ
อ่า เฮ้ยไม่ยาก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 เพราะว่าเราเห็นการ
<laughs> เออ เออ
bomb เขามาแล้ว
อ๋อ
เราเชื่อ
อ๋อมันมีการวางแผนไว้ก่อนแล้วเหรอ
เออ เรารู้ว่า
เออ
เวลาเขา bomb เนี่ยเขา bomb ได้เนียนมากเออเราก็เลยคิดว่าเออเอาวะลูกยังไงลูกก็ไม่เลิกกับเราอยู่แล้วลูกแม่พระก็ไม่เลิกกับเราอยู่แล้ว
เออ เออเออ เออ เออ อ่า
อ่ะสุดท้ายอ่ะเมียสวยยังสวยอยู่อ่ะลูกเมียอีกทีหนึ่ง
เออ พี่ออสนี่คือผมว่าเรื่อง portrait นี่ต้องให้พี่เลยนะ
ก็
Black and Grey portrait เนี่ย
ไม่ถึงขนาดนั้นเอาแบบเป็นว่าผมอาจจะแค่ทำงานมานานแหละ 20 ปีก็ประสบการณ์ก็เยอะอะไร
อืม
แต่ช่วงหนึ่งอ่ะนอกจาก portrait แล้วอ่ะคนก็บอกพี่ออสทำงานญี่ปุ่นก็เจ๋ง
ก็โดยทุนเดิมโดย
เออ
เพราะแต่ก่อนผมเป็นช่าง
จุดเริ่มต้น
เป็นต้องไปรับจ้างตามร้านพี่เอกข้าวสารร้านทั่วไปก็คือต้อง
ครับ
อืม
เป็นหมดพื้นฐานของช่างสมัยก่อนมันต้องสักทุกอย่างทุกแนวให้ได้
อ่า ใช่ ครับ
แล้วมันเป็นพื้นฐานที่ดีของช่างปัจจุบันผมก็เลือกทำแค่ภาพเหมือนงานญี่ปุ่นแล้วก็
อ่า
dark dark หน่อยพวกกะโหลกพวกผีๆอะไรเนี้ยทำอยู่สองสามอย่างไม่เยอะ
ญี่ปุ่นสีป่ะพี่งานสีป่ะ
ทำได้หมดงานทั้งงานญี่ปุ่นได้หมดขาวดำสีได้หมด
ได้หมด
พอเฉยพี่ทำสีด้วยป่ะฮะ
ทำได้หมดครับ
อ๋
ได้หมดได้หมดและสวย
ทั้งขาวดำและสี
อ
ด้วย
ทำได้หมด
โอ้โหเขาประธานสมาคมเดี๋ยวประธานคนนี้นี่คนเดียวที่ <laughs> พญานาคอ่ะ
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วเฮ้ยแต่ก่อนจะไปเรื่องอื่นเมื่อกี้เนี่ยที่พูดคำว่าสักญี่ปุ่น
เออ เออ
จริงๆแล้วคุยกับช่างออสเขาไว้เนี่ยประมาณปี2ปีแล้ว
ครับ เออ
บอกว่าข้างหลังเนี่ยจะเก็บไว้ให้เขา
อ๋อนี่คือตอนนี้หลังคลีนเลยนะเนียนเนียนเลยนะ
หลังคลีนขาวจั๊วเลยคือกะว่าด้วยความที่ว่าเขาอ่ะจะเป็นคนออกแบบในเรื่องของลายญี่ปุ่นลายมังกรได้ไม่เหมือนใคร
<laughs> เออ อ่า เออ
เขาไม่ได้เอารูปคนอื่นมาเขาทำเองเขา render เองหมดเลย
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เราก็เลยบอกว่าเอางี้ละกันเดี๋ยวถ้าเกิดมีเวลาเราก็จะให้เขาเนี่ยมาออกแบบให้เป็น
อืม
custom ของเขาเลย
อ๋อคือยิมังกรของพี่ออสเองคือเห็นละเอ้ยมังกร
อืม
ออสดีวาย
ก็
ใช่
อิง
ส่วนใหญ่ลูกค้าเขามักจะพูดเองเขาบอกว่าเห็นแล้วเขารู้หรือช่างด้วยกันเขาจะบอกอันนี้งานพี่ออสแน่เลยเขาจะมันก็ตัวผมไม่รู้
อืม อ่า แล้วก็เดี๋ยวผมก็รอนะเดี๋ยวจะมาถ่ายจอเนี่ยร้องโอดโอยแน่เห็นแบบโอ้โหเท่ขี่มอเตอร์ไซค์แบบโอ้โหกูแม่งเจ๋งที่สุดในวงการที่แม่งอ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่มีอ่ะ นี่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  นี่ เฮ้ยแก้ข่าวแก้ข่าวจะบอกว่าตอนแรกที่ถ่ายตอนแรกที่ทำเนี่ย
เออ ครับ
สองฝั่งเนี่ยถามช่างออสได้
อ่า ว่า
ไม่มีหยุด non-stop
โอ้โหไม่มีอีไม่มีแอะเลยนะ
จริงๆไม่มีเลยคือ
ทนทน
พร้อมวันไหนมา17ชั่วโมงทำยาวๆเลย
จริงป่ะ
ทนทนจริง
นี่เรื่องจริงดิ
นิ่งนิ่ง
จริงๆโดโด
ผมยอมคุณ <laughs> biker มาสักกันเยอะไหม
เยอะครับพี่ๆกลุ่มในบ้านเราอ่ะ
เออ
แทบจะทุกกลุ่มมาจาก
ใช่ไหม
มาจาก
และต้องถาม biker ตัวจริงอย่างจอเนี่ยแหละ
อืม
ทำไมวะทำไมผมความรู้สึกของผมนะผมแม่งว่าไอ้รอยสักกับมอไซค์มันเป็นของที่คู่กันนะ
อืม
ความรู้สึกของผมแต่ผมก็ไม่ได้มานั่งพินิจพิจารณาดูว่ามันทำไม
อืม
สำหรับจอเองเห็นมาเยอะไปอยู่กับแก๊งมอเตอร์ไซค์มาเนี่ยไปสัมภาษณ์มาหลายกลุ่มแล้วไปเจอมาเยอะละ
อือหือ
คุณว่าทำไมเหตุผลใดมันถึงเป็นสิ่งที่คู่กัน
มันคือความชอบจริงๆ
อืม
คือต้องบอกอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เรื่องของการสักเนี่ย
อืม
ถ้าเกิดว่าในสายตาของคนไทยรุ่นใหญ่ๆก็จะมองว่ามันคือความเลอะเทอะมันคือสายเทา
อืม เออ
แต่พอมาเป็นรุ่นใหม่ๆปั๊บมันคือแฟชั่น
อืม
มันคือ passion ที่เฮ้ยไอ้นี่สักสวย
อืม เออ
ถามกันต่อสักที่ไหนวะเฮ้ยอันนี้ลูกเมียอยากสักลูกๆมั่งมันต่อเนื่องกันได้หมด
อืม อ่า อ่ะวันนี้ไม่รบกวนเวลาพี่ออสละเพราะว่ามีคนมารอสักอยู่
ครับครับพี่ ยินดีครับไม่
อืม
นะครับแล้วก็จอห์นฝากหน่อยครับ
เป็นไร
ครับก็
ติดตามจอห์น
ฝากเพื่อนๆที่เป็น คนดูในแนวของการสักนะครับมอเตอร์ไซค์ก็คือส่วนหนึ่งของชีวิตของคนที่มีรอยสักนะครับดูรายการของ
อืม
ดีเจปอเสร็จปั๊บอย่าลืมดูของผมนะครับทั้ง Facebook ทั้ง YouTube พิมพ์คำว่าจอห์นไรเดอร์เจอเลย
เออ และที่สำคัญดูของจอห์นเสร็จปุ๊บมาดูของผมด้วย
นะ นั่นแหละนั่นแหละแลกกันดูแลกกันดู ยังไม่หมดยังไม่หมดอย่าลืมนะครับดูของผมเสร็จดูของดีเจปอเสร็จอย่าลืม
ครับ
DY Ink Tattoo ด้วย ช่วยขายช่วยขาย
โอ้ยนี่ครบเซตเลยนะ lifestyle นี่คือ
อืม
สามคนนี่คือจบเลยนะ
ถูกต้องถูกต้อง
นะครับเดี๋ยวพบกับสักแต่ขี่ plus ได้ใหม่นะเจอกันสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ